ตัวหุ้น top pick วันนี้นะครับสถานการณ์แบบนี้ตลาดหุ้น บวกอ่อนๆแต่ไม่ไปไหนเนี่ยเล่นตัวไหนดีวันนี้ครับ
โอเค ตัวแรกเลยวางไว้ที่ภาค ที่ลิงก์กับสัญญาณของตัวท่องเที่ยวละกันนะครับ ผมเชื่อว่าถ้านักท่องเที่ยวเนี่ยไหลกลับบ้านเราเนี่ยภาคการบริโภคต่างๆนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มันมี exposure กับนักท่องเที่ยวเนี่ยน่าจะค่อยฟื้นตัวกลับ วันนี้วางไว้ช็อตแรกคือ CPALL ครับ
ซี พีโอ
CPALL เนี่ยแน่นอนคือเวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยเราคงต้องเดินเข้าร้านสะดวกซื้ออยู่แล้วนะครับใน
ครับ
ถ้าสัญญาณของตัวนักท่องเที่ยวกลับขึ้นมาผมเชื่อว่ายอดขายที่ส่วนที่หายไปในช็อตเนี่ยจะเริ่มกลับขึ้นมาเช่นเดียวกัน แล้วก็อีกกิมมิคหนึ่งของ
อืม
CPALL เนี่ยผมเชื่อว่าเป็นหน้าหุ้นที่ป้องกันความเสี่ยงจากเงินเฟ้อได้เป็น inflation hedge เพราะว่า ที่เราไปดูราคาสินค้าเนี่ยของผู้ผลิตต่างๆที่ขยับขึ้นนะครับมันทำให้ตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยมันสูงขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดเอาเข้าไปวางใน
ครับ
shelf ของ CPALL เนี่ยจะเห็นว่าราคาขายก็ปรับขึ้นด้วยนะครับคือเป็นการ
ใช่ครับ
pass through ไปที่ ผู้บริโภคได้นะครับตรงนี้ด้วยคีย์นี้ก็จะเห็นว่าด้วยภาพรวมของยอดขายของสาขาเดิมของ
อืม
CPALL ในช่วงไตรมาสหนึ่งเนี่ย ผมจะล้อผมคิดว่ามันจะล้อกับเทรนด์ของตัวเงินเฟ้อคือยอด volume ขึ้นด้วยแล้วก็ราคาขายเนี่ยขึ้นด้วยก็ทำให้ same store sales growth ในช่วง quarter หนึ่งเนี่ยน่าจะฟื้นเราเราพยายามเช็คเนี่ยสองเดือนแรกนะครับเดือนกุมภา มกราคมกุมภาเนี่ย
อืม
same store sales growth ของ CPALL ร้านเซเว่นเนี่ย ขยับขึ้นมาสักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ year on year เลยนะครับแล้วก็
โอ้ก็เยอะนะเยอะนะเยอะนะอืม
เยอะใช่ครับใช่แล้วก็ในเชิงของตัว margin ขึ้นด้วยครับ
อืม
margin เนี่ยขึ้นมาสักประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ basis point นะครับในเนี้ยด้วยคีย์ก็เชื่อว่ากำไร
ครับ
quarter หนึ่งของ CPALL เนี่ยดูน่าสนใจนะครับก็วางตัวแรกในโซนนี้ผมว่าแถวๆแนวตั้งรับเนี่ยหกสิบห้าบวกลบได้อยู่ครับสำหรับตัว
อืมอืม
CPALL แล้วก็ช่วงสั้นจะเห็นว่าถ้าเกิดใครไป track ดู เอ็น วี ดี อาร์ เนี่ยนักลงทุนสถาบันต่างประเทศเนี่ยซื้อสุทธิมาเรื่อยๆเมื่อวานก็ซื้อมาเป็นเบอร์หนึ่งเลยนะครับสำหรับตัว CPALL นะครับ
ครับครับปิดเมื่อวานหกสิบห้า
มุมมอง
ห้าสิบจะเป็นยังไงฮะมุมมองระยะสั้น
ครับ ระยะสั้นเนี่ยพยายามขึ้นไป test นะครับผมว่าสักประมาณโซนกรอบแรกสักโซนหกสิบแปดนะครับแล้วก็โซนกรอบที่สองเนี่ยใกล้ๆเจ็ดสิบนะครับมุมมองของปัจจัยพื้นฐานเรายังเปิดกว้างพอสมควรคือเจ็ดสิบเก้าบาทสำหรับตัว CPALL ครับ
ครับตัวแรก CPALL ครับตัวที่สองเชิญครับ
ตัวที่สองยังวนเวียนกับท่องเที่ยวนะครับเพียงแต่ว่าลิงก์กับตัวสินเชื่อนะครับที่อยู่ในกลุ่มของท่องเที่ยวนะครับก็วันนี้เราวางไว้ที่ตัวของ KBank KBank เนี่ยต้องบอกว่าไปดูพอร์ตสินเชื่อของเขาเนี่ยลูกค้าในข่าวตัวกลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยสูงสุดนะครับในนี้ถ้าเชื่อว่าท่องเที่ยวกำลังจะกลับมาฟื้นแล้วเนี่ยผมว่า
ครับ
KBank เป็นตัวหนึ่งที่ได้ proxy ตัวนี้นะครับแล้วก็
อืม
สัญญาณของตัวแนวโน้มกำไรจริงๆกลุ่มแบงค์เนี่ยจะ report ในช่วงหลังสงกรานต์นะครับวันที่สักประมาณสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะครับซึ่งจริงๆรอบนี้กลุ่มของธนาคารพาณิชย์เนี่ยกำไรส่วนใหญ่เนี่ยฟื้นตัวค่อนข้างดีหมดเลยเรา forecast เนี่ยด้วยเจ็ดตัวที่เรา
ครับ
cover อยู่เนี่ย จะฟื้นตัวสักประมาณ อ่า คิว ออน คิว แล้วก็ year on year ทั้งคู่มาอยู่ที่เลเวลสักประมาณ
อืม
สี่หมื่น ล้านนะครับถือว่าการตั้งสำรองต่างๆเนี่ยมันลดลงดูเหมือนมีความเสี่ยงเยอะขึ้นเพียงแต่ว่า
ครับ
กลุ่มแบงค์เนี่ยตั้งไปเยอะมากแล้วนะครับในนี้โทนนี้เป็นโทนหนึ่งที่น่าสะสมแบงค์นะครับแล้วก็เลือกหน้าหุ้นแบงค์ใหญ่ที่ต่างชาติชอบลิงก์กับตัวท่องเที่ยวแล้วก็
อืม
valuation ไม่แพง KBank โซนเนี่ยเล่นกันโซนสักประมาณราคาต่อมูลค่าทางบัญชี พี บี วี เนี่ย ศูนย์จุดเจ็ด เท่านะครับยังไม่ได้สูงมากนักเป็นอยู่ในจุดของการบวกลบหนึ่งร้อยหกสิบกำลังสร้างฐานอยู่โซนนี้ครับผมเชื่อว่าน่าจะเบรกกลับขึ้นไปได้มุมมองปัจจัยพื้นฐานของเราเนี่ยเราวางไว้ที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทยังมีรูมในการที่จะแรลลี่ของตัว KBank ขาหนึ่งนะครับ
ครับครับแต่จริงๆวันนี้คุณวิจิตรสองตัวแรกเนี่ยตัวใหญ่หมดเลยนะทั้ง CPALL ทั้ง
ครับ
KBank นะตัวใหญ่หมดเลยนะ
ครับครับ
นะครับตัวที่สามเชิญครับ
ตัวที่สามเนี่ยเราวางไว้ที่ JMart ครับ สัญญาณของ JMart เนี่ย pattern เมื่อวานแม้ตลาดจะลงก็ยังแข็งแกร่งได้ค่อนข้างสวยงามทีเดียวนะครับยังเชื่อมั่นว่าทิศทางของกำไรปีนี้ของ
อ่า
JMart เนี่ยในเชิงของ อี พี เอส growth เนี่ยสักประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่า growth ได้ค่อนข้างดีมีลูกๆเนี่ยเป็นตัวช่วยหนุนทั้ง เจ เอ็ม ที Singer เจ Asset นะครับแล้วก็ที่ไม่ได้ listed ในตลาดเช่นธุรกิจ mobile ก็ค่อนข้างดี เค บี เจ จับมือกับฝั่งของตัวธนาคารเกาหลีนะครับก็ถือว่าพอร์ตสินเชื่อค่อยๆโตกลับขึ้นมาเรื่อยๆแล้วเนี่ยปีนี้ต้องบอกว่ายังเป็นปีที่ดีของตัวกลุ่มนี้อยู่นะครับแล้วก็กิมมิคสั้นๆเนี่ยกลางปีผมเชื่อว่า JMart จะจับตัวมือจับมือกับตัวลูกเนี่ยก็คือ เจ เอ็ม ที เนี่ยเดินหน้าเข้าสู่ดัชนี เซ็ต ห้าสิบ ได้นะครับซึ่งแน่นอนตัวลูกเนี่ย Market Cap สูงมากแล้ว เจ เอ็ม ที เนี่ยสูงมากแล้วเนี่ยลอยลำขณะที่ JMart เนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเขาเลี้ยงตัวอยู่ในโซนสักประมาณหกสิบบาทบวกลบได้นะครับในช่วง
ครับ
สองเดือนที่เหลือคือเดือนเมษาพฤษภาเนี่ยเขาจะสามารถเดินหน้าเข้าสู่ ดัชนี เซ็ต ห้าสิบ นะครับ Market Cap สักประมาณ แปดหมื่น ล้านนะครับในนี้ก็เชื่อว่า
ครับ
JMart โซนนี้downside ในภาพระยะสั้นสองเดือนนี้ค่อนข้างต่ำนะครับแล้วมี room ในการที่จะดึงดึงต่อขึ้นไปได้ในมุมมองปัจจัยพื้นฐานเนี่ยเราประเมินไว้ที่ สักประมาณเจ็ดสิบห้าบาทนะครับก็ต้องบอกว่ายังมี
อืม
room สักประมาณสิบห้าบาทในโซนนี้แถวๆ
คือคือเงื่อนไขเจมาต้องอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะถึงจะเข้า
ย่อน
เซ็ต ห้าสิบ ได้คร่าว
ผมคร่าวๆเนี่ยผมวางไว้ที่ แปดหมื่น ล้าน Market Cap นะครับซึ่งถ้าเกิดเราหารด้วยจำนวนหุ้นเนี่ยมันก็จะอยู่บวกลบสักประมาณหกสิบบาท
ๆครับครับ ก็คือถ้ายืนหกสิบบาทเนี่ยน่าจะเข้าได้
ซึ่ง ใช่ซึ่งด้วยด้วยการคิดในเชิงของตัว Market Cap เนี่ยเขาจะคิดสามเดือนสุดท้าย average ก็คืออ่ามีนาเมษาพฤษภาดังนี้ผมว่าถ้าเฉลี่ยยืนสามเดือนที่โซนสักประมาณหกสิบบาทได้เนี่ยอันนี้ถือว่าเข้าได้ครับเพราะว่า condition อื่นๆเนี่ยพวก volume การซื้อขายต่างๆนะครับพวก free float ต่างๆเนี่ยค่อนข้างผ่านเกณฑ์แล้วนะครับ
อ๋อไม่น่าล่ะราคาก็จะทรงบริเวณนี้แหละสองสามเดือนเนี้ยอ่าอ่าอ่า
ใช่ใช่ผมว่าดาว downside สองเดือนนี้ต่ำนะครับ downside สองเดือนนี้ต่ำแล้วควรจะต้องกระตุกขึ้นไปด้วยเพราะว่าชดเชยกับเดือนมีนาคมนิดนึงตรงที่ว่าเดือนมีนาคมที่เราดูด้วยสายตาเนี่ยอาจจะ
อ่า
average โซนห้า สิบห้า นะครับอาจจะหย่อนหย่อนนิดนึงแต่เนี่ยผมว่าอีกสองเดือนที่เหลือถ้าเกิดจะทำให้
ใช่ใช่ใช่
average หกสิบเนี่ยอาจจะต้องกระตุกขึ้นไปสักหกสิบกลางๆนะครับ
ใช่ใช่แล้วพวกกองพวกกองที่
เป็นกิมมิค
weight ตาม SET fifty ก็ต้องดูไว้ก่อนแหละเพราะถ้าเข้าแล้วมาซื้อทีหลังบางทีก็ได้ราคาแพง
ถูก ถูกครับ
ใช่ไหมอ่าเข้าใจเข้าใจตี
ใช่ครับ ประมาณนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นเจมาร์ทก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจ
ก็
อืม
ใช่ครับแล้วมันมาพร้อมกำไรด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยผมว่ามันมันเพียงพอต่อการ
ครับ
support ให้ราคาหุ้นเนี่ยมันมีจังหวะโอกาสในการกระตุกขึ้นนะครับ
อืมเฉพาะสั้นๆเนี่ยปิดเมื่อวานหกสิบบาทเจ็ดสิบห้าราคาจะเป็นยังไงครับ
เอ่อเอ่อตัวแนวรับเนี่ยผมว่าใช้โมเมนตัมของตัวเส้นค่าเฉลี่ยห้าวันได้เลยครับคือโซนสักประมาณไม่หลุดรอบนี้ก็ไม่หลุดห้าสิบแปดแล้วครับนะครับเนี่ยหย่อนหย่อนหย่อนตามหกสิบเนี่ยเอาครับแล้วก็สัญญาณของการดึงขึ้นไปเนี่ยก็ยังมี
ครับ อืม
room ในการที่จะเดินหน้าทำ all time high ได้ต่อนะครับค่อนข้างง่ายด้านบนเปิดโล่งทีเดียวครับ
อืม ครับอ่ะกลับมากลยุทธ์ตลาดวันนี้ครับเป็นยังไงครับ
เอ่อโมเมนตัมผมเชื่อว่าทิศทางของตลาดบ้านเรามันกระแทกไปเมื่อวานแล้ววันนี้น่าเป็นภาพของการเลี้ยงตัวฟื้นกลับขึ้นมานะครับปิดสัปดาห์
ทำยังไง ครับ
หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เหนือกว่านั้นเนี่ยผมว่าค่อนข้างสวยแล้วปิดปิดวีคภาพภาพปิด
ครับ
week ของอ่า week เนี่ยไม่ได้แย่แล้วนะครับก็เป็น
อืม
key ที่แน่นอนยังเชื่อว่าการฟื้นตัวเศรษฐกิจในประเทศเนี่ยจะเป็นจุดหนึ่งในการที่จะเลี้ยงหล่อเลี้ยงตัวตลาดขึ้นได้ก็ย่อเป็นโอกาสในการซื้อแล้วก็เชื่อว่าวันนี้โทนตลาดน่าจะแกว่งแคบๆในแดนบวกได้ครับ
ครับชัดเจนครับชัดเจนครับขอบคุณมากครับคุณวิจิตรครับสัปดาห์นี้ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ